เนี่ย
อัดเทป
พูดถึงก็เมียโทรมาเลยจะโทรมาทำไม
บอกว่าเนี่ยมันจะมาซื้อชุดนี้เขา
ผมพูดนี่ไม่มีหู เวลาผมพูดเรื่องเครื่องเสียงนี่ไม่รู้หายหูหายไปไหน โอ้
ว่านายมีอาชีพทำอย่างอื่นอยู่เขาก็เลยไม่สนใจ ไอ้ไอ้เส้นนี้ที่จริงน่าจะใช้ใช้ฟิวแค่ไหนถึงอ่ะเส้นนี้สายถึงเนี่ย
พูดเรื่องเครื่องเสียงกับเมียนี่ไม่มีหู อันนี้ขุมพลัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ และสวัสดี ท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ วันนี้กับผมพัดก็ มาอยู่ที่ มหาลัยรามคำแหงนะครับ อยู่กับทีมงาน Cowboy Light and Sound นะครับ ซึ่งเอาเครื่องเสียงมาลงที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ซึ่งก็เป็นทีมงานขนาดใหญ่นะครับ Cowboy Light and Sound นะครับ พื้นที่ก็กว้างพอสมควรนะครับ ก็พามาดูการโหลด ของต่างๆนะครับ ซึ่งเวทีก็ ทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็รอโหลด อุปกรณ์ต่างๆลงนะครับ ซึ่งก็ใช้ รถ ในการบรรทุกของ ก็หลายคันเลยนะครับ ก็เวทีขนาด สิบหก เมตรนะครับ แล้วก็มีเวทีย่อยด้วย สี่ เมตรนะครับ
เอาที่ถึงอ่ะ
ซึ่งก็จะทำการแสดง ในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ตอนเย็นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลอดนะครับ สองหน้าเวทีนะครับ ซึ่งให้แสงดีมากนะครับ
นี่
ซึ่งไส้หลอดก็
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลยเมื่อกี้
อืม
แพงน่าดูนะครับ
ไม่ได้กด
ของไรสด
อันนี้ก็เป็นการ ลากสายต่างๆนะครับ สายลำโพงนะครับ สายสปีกเกอร์นะครับ ซึ่งเวทีก็ขนาดความสูงก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยเซนนะครับ หนึ่งเมตรนะครับ
สายมันพอป่ะ
อันนี้ก็เป็นขุมพลังนะครับ
ไม่สายสายเราพอป่ะ
ด้านหลังนะครับ
สายว่ามันเอามาพอหรือเปล่า
ขออนุญาต Cowboy Light and Sound นะครับ
ก็ตรงกลางก็จะเป็นใช้สำหรับบนเวทีนะครับ สายขวาก็จะเป็น ใช้สำหรับ พี เอ นะครับ ให้เสียงท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อ
อ๋อก็เก้าร่วม
สายไฟของพี่ทีมงาน
มันรุ่นตอนแรกๆนะตอนที่ก็ยังไม่ได้พัฒนาตอนรุ่นรอ
Cowboy Light and Sound นะครับ
อืม
ซึ่งยังไงก็ขอบคุณเฮียวัดด้วยนะครับ
เนี่ย
เมตร
ที่ให้ช่อง
พูดถึงก็เมียโทรมาเนี่ยจะโทรมาทำไม
น้อยๆ PJ PRO AUDIO ได้ถ่ายทำนะครับ
อ๋อเนี่ยมันจะมาซื้อชุดนี้เขา
ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ผมพูดนี่ไม่มีหู เวลาผมพูดเรื่องเครื่องเสียงนี่ ไม่รู้หายหูหายไปไหน โอ้
ว่านายมีอาชีพทำอย่างอื่นอยู่เขาก็เลยไม่สนใจ ไอ้ไอ้เส้นนี้ที่จริงน่าจะใช้ใช้ฟิวเส้นไหนถึงอ่ะเส้นนี้ไหนถึงเนี่ย
ซึ่งอันนี้ก็จะมีรถ แผนกต่างๆนะครับ
พูดเรื่องเครื่องเสียงกับเมียนี่ไม่มีหู
มาชมด้านหน้ากันนะครับ
อันนี้ขุมพลัง
Power Sub ก็จะเป็นของ tafn นะครับ
ก็จะเดินโล
พี เอ นะครับ ส่วนตรงกลางก็เป็นของ
เฮ้ยเอาเอาข้างกลางให้จบก่อน
บนเวทีนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น Shinkiwa นะครับ แปดเก้าศูนย์ศูนย์
ไอออสเดินไฟมาไง
ทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อโอเค
เสียงกลางแหลมก็จะเป็น Shinkiwa นะครับ ข้างละสามตัวนะครับ Power Sub ก็ข้างละสามตัวนะครับ อันนี้เป็น Power Plug ปลั๊กเมนใหญ่นะครับ แยกไปจุดต่างๆนะครับ อันนี้พี่ทีมงานก็ เลือกสายไฟลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถขน อุปกรณ์ในในด้านไฟแสงสีนะครับ ส่วนคันสีเหลืองนี้ก็จะเป็นรถเครื่องปั่นนะครับ ให้กำลังไฟในงาน ทั้งงานนะครับ พร้อมสายต่อพ่วงต่างๆนะครับ เป็นสามเฟสนะครับ ก็ถือว่าเครื่องเครื่องรุ่นใหญ่เลยนะครับ เครื่องปั่นรุ่นใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ มาชมบรรยากาศการโหลดของนะครับ ของทีมงาน P ของทีมงาน Cowboy Light and Sound นะครับ ขออภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถขนตู้ลำโพงนะครับ ใช้ใน พี เอ นะครับ ตู้ลำโพง พี เอ นะครับ แขวนข้างละสิบสองนะครับ ก็ใช้ดอกรุ่น P Audio รุ่น Neo นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็จะแขวนข้างละสิบสองใบนะครับ อันนี้ยังไม่โหลดลงนะครับ ความสูงก็ ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ความสูงเสาทัดนะครับ ซึ่งก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ พื้นที่ก็ ไม่กว้างมากเท่าไหร่นะครับสำหรับแขวนค่าละสิบสองก็น่าจะพอดีนะครับ ระบบเสียงก็น่าจะคุมอยู่ทั้งหมดนะครับ แต่ก็จะมีตึกฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเสียงกระทบนะครับ
เองเอาอะไรปลุกนี่มาก่อนเดี๋ยวดึงไปมันจะได้ไม่มีปัญหา
มันมีติดมันติดพัดอยู่มันยาก
แขวนขึ้นสูงก็จะกระทบนะครับ
เดี๋ยวไปไปก็ได้
อันนี้เป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ
แยกกองไว้แยกกองไว้แยกกองไว้
แค่รวมรวมไว้ให้เป็นกลางแหลมที่กลางแหลม
เองเอาอะไรทำตำหนิก็ได้กระดูกกระดาษอะไร mark ไว้
ก็จะเป็นสายลำโพงนะครับ พี่ๆเขากำลังแยกสายลำโพงนะครับ
รู้แล้วทำตำหนิไว้เฉยมัน
ขนาดที่ใช้ก็อยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับ
โลก็ไปอยู่ ครับพี่เอา น้ำเดี๋ยวมันเข้าใจ
ลากยาวซึ่งก็จะตั้ง power ไว้บนรถนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูฝนนะครับต้องตั้ง power ไว้บนรถนะครับ
เอาอะไรเส้นดึงเส้นไหนเอา เอาเส้นไหนเส้นไหน
เพื่อความปลอดภัยปลอดภัยในการเก็บนะครับ
เอาเส้นนู้นไกลยาว
เส้นเล็กน้อย มีโลไก
ก็พามาชมด้านหลัง power อีกทีหนึ่งนะครับ
ดึงดึงไปเลยสองเส้นแต่ตรงกลางเป็นเส้นหนึ่ง
แล้วก็สายไฟ
โอ้
ที่ลากเข้ามานะครับ
เอาไปถึงอ่ะ
ก็ประมาณเท่าแขนได้นะครับ
อ่ะตรงลงมา
เป็นไฟสามเฟสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับของ power plug นะครับ โหลดไฟนะครับ เข้าระบบนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง PJ PRO AUDIO ไว้ด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะครับ
กันมือใหม่
ส่วนคันนี้ก็จะเป็น ชุด กลองนะครับ
สั้นยาว
แล้วก็ตู้มอนิเตอร์บนเวทีนะครับ
ทำไมนี่
เป็นตู้ทรง พี เอส นะครับ ซึ่งใช้ดอกของ Markwell นะครับ
เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ก่อนก่อนเคลียร์
เนี่ย พอไหม
อันนี้เป็นชุดกลองนะครับ กับ ชุดมอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ก็ใช้บนเวที แปด ใบนะครับ
มอนิเตอร์บนเวเวทีนี่กี่
ก็จะมาปิดท้ายคลิป
กี่ใบเฮีย
เหมือนกัน
ประมาณแปดใบ
ด้วยขุมพลัง
แปด
ฟอนต์ฟอนต์สี่แล้วก็พวกแบรนด์ต่างๆ
ของทาง Cowboy Light and Sound นะครับ
จุดละใบจุดละใบจุดละใบ
อืม
ก็ตู้ พีเอ
แล้วก็กรองอีกชุด
นะครับ ฝั่งซ้ายขวานะครับ
กรองก็เป็นกิโลมีอะไร
ทาร์ปมิก้ารุ่นเก่านะครับ
กลองก็คือ เสียงรวมว่างั้นเถอะ
ใช้ขับ
ครับ
ซับวูเฟอร์นะครับ ของ Markwell นะครับ
แล้วแล้วแล้วโลสามเส้นนี่ทำไงแล้วแล้วจะรู้ได้ไงเส้นไหนโล
เป็นตู้ Neo ของ Markwell นะครับ Twin นะครับ
ใช้ใช้กำลังไฟกี่กิโลให้เฮีย
ซึ่งเป็นดอกคู่นะครับ
แล้วสีน้ำเงินไว้ข้าง
ส่วนขุมพลังเสียงกลางแหลมก็จะใช้ Shinkiwa นะครับ
เสียไปเลยสาม
แปดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนล็อกกลางนี้ก็ ใช้คุมเป็นบนเวทีทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็จะแยกให้นักร้องนักดนตรีต่างๆนะครับ พร้อมวงโขนด้วยนะครับ ก็จะมีโขนมาลงด้วยนะครับ ต้องใช้มอนิเตอร์เยอะนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ท่านแวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ก็พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ